ส่วนเรื่องของสภาพอากาศนะครับในตอนนี้ต้องติดตามกันอย่างใกล้ชิดนะครับเพราะว่าอากาศนั้นค่อนข้างแปรปรวนนะครับอย่างวันนี้จริงๆแล้วมีลมหนาวแผ่เข้ามาอย่างประเทศไทยแต่ว่าลมหนาวที่แผ่เข้ามาตอนนี้เนี่ยมันทำให้หลายพื้นที่เลยมีฝนฟ้าคะนองมีลมกระโชกแรงด้วยต้องเฝ้าระมัดระวังผลกระทบกันด้วยนะครับไปตรวจสอบรายละเอียดกับสถานีอากาศ
ค่ะ
NBT ครับ
สวัสดีค่ะ ค่ำนี้จันทิมาพาไปเคลียร์ข้อสงสัยให้ก่อนค่ะ คุณผู้ชมหลายคนถามไถ่กันเข้ามาว่าทำไมเวลาลมหนาวจากจีนเข้ามา จะต้องเกิดฝนลมแรงฟ้าร้องฟ้าผ่ากันก่อน ถึงจะได้สัมผัสลมหนาว สาเหตุที่เป็นเช่นนี้นะคะ ก็เพราะว่าเมื่อช่วงแรกที่ลมหนาวแผ่เข้ามา มวลอากาศเย็นต่างชนิดกันที่มีคุณสมบัติแตกต่างกันอย่างชัดเจน ทั้งความหนาแน่นอุณหภูมิ ความชื้นสัมผัส หรือทิศทางลมมาเจอกันก็จะเกิดการปะทะกันค่ะ ซึ่งอากาศในบ้านเรานะคะ จะเป็นอากาศอุ่น บริเวณแนวปะทะก็จะถูกดันให้ลอยสูงขึ้น ขณะที่อากาศเย็นจากจีนมีน้ำหนักค่ะ ก็จะจมตัวลง การลอยขึ้นของอากาศอุ่นนะคะ ซึ่งมีความชื้นสูงก็จะทำให้เกิดการควบแน่นของไอน้ำและรวมตัวกันเป็นเมฆฝน เกิดฝนตกฟ้าร้องลมแรงในช่วงแรกที่ลมหนาวแผ่เข้ามาในพื้นที่ค่ะ เคลียร์ชัดเจนกันแล้วไปดูสภาพอากาศ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้ากันค่ะ
ภาคเหนือฝนยังเยอะตกได้ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ จะมีฝนหนักลมกระโชกแรงที่แม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ ลำพูน ลำปาง น่าน ตาก กำแพงเพชร สุโขทัย พิษณุโลก และเพชรบูรณ์ได้ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสอง องศาเซลเซียส สูงสุด สามสิบสอง องศาเซลเซียส สำหรับภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีฝน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ ยังมีฝนหนักลมกระโชกแรงได้ที่ชัยภูมิและนครราชสีมา อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบสอง องศาเซลเซียส สูงสุด สามสิบสี่ องศาเซลเซียส ส่วนภาคกลางมีฝน หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ จะมีฝนหนักลมกระโชกแรงได้ ในพื้นที่จังหวัดนครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท กาญจนบุรี ราชบุรี และสุพรรณบุรี สำหรับกรุงเทพมหานครฝนยังเยอะนะคะ ตกได้ถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ มีฝนและลมกระโชกแรงเกิดขึ้นได้ ภาคตะวันออกมีฝน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ จะเป็นฝนหนักลมกระโชกแรงที่ปราจีนบุรี ฉะเชิงเทราและชลบุรี ทะเลคลื่นสูง หนึ่ง เมตร มีฝนคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยฝนเยอะตกได้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ จะเป็นฝนหนักที่เพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี และนราธิวาส ทะเลคลื่นสูง หนึ่ง เมตร แต่จุดที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นจะสูงมากกว่า สอง เมตรได้ค่ะ ภาคใต้ฝั่งอันดามันมีฝน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่จะเป็นฝนหนักต้องระวังที่ระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูล ทะเลคลื่นสูง หนึ่ง เมตร มีฝนคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตรค่ะ
รู้ก่อนเตรียมตัวก่อนผลกระทบย่อมน้อยลงนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ